ผมต้องขอแสดงความเสียใจ กับการสูญเสียที่เกิดขึ้นในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครอบครัวของ ผู้สูญเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงค่ำของวันนี้ ผมขอกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า นับตั้งแต่มี ปัญหาในเรื่องของการชุมนุม ซึ่งเริ่มต้น ในเรื่องของการมีข้อเรียกร้องทางการเมือง ที่มีทั้งบุคคลที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ในประเทศและมีความเห็นที่แตกต่างกันอย่างกว้างขวางและรุนแรง รัฐบาลก็ได้พยายามบริหารสถานการณ์ โดยยึดถือผลประโยชน์ของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรักษาระบบ และการรักษากฎหมาย จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาการชุมนุมที่ผ่านมา ประการหนึ่งก็คือ รัฐบาลไม่เคยปฏิเสธข้อเรียกร้อง ของผู้ชุมนุม แต่ได้ประสงค์ที่จะให้มีการพูดคุยกัน เพื่อใช้เหตุใช้ผล นำไปสู่ข้อยุติที่อาจจะเป็นที่ยอมรับกันได้ ของหลายๆฝ่ายหรือทุกฝ่าย ดังจะเห็นได้ว่าเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรี ได้มาเจรจากับบรรดาแกนนำผู้ชุมนุมโดยใช้เวลาถึงสองวัน แต่ว่าในที่สุด การเจรจาก็ไม่บรรลุผล และการชุมนุมก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพัฒนาการของการชุมนุมนั้น ก็นำไปสู่ ปัญหาของการละเมิดกฎหมาย หรือเป็นการชุมนุมซึ่งนอกเหนือไปจาก การชุมนุมที่ได้รับการคุ้มครองหรือรองรับในรัฐธรรมนูญ ปัญหาที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดก็คือ ในด้านหนึ่งผู้ชุมนุม ก็ต้องการที่จะยกระดับความการชุมนุมอย่างต่อเนื่อง ในอีกด้านหนึ่ง สังคมก็ต้องการเห็นการบังคับใช้กฎหมาย รัฐบาลได้ใช้แนวทางมาโดยตลอดว่า ตราบเท่าที่การชุมนุมอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย ก็พร้อมที่จะพูดคุยเจรจา แต่เมื่อการชุมนุมไม่ชอบด้วยกฎหมาย รัฐบาลมีหน้าที่ในการรักษากฎหมาย เพียงแต่ว่า ตลอดระยะเวลายาวนานพอสมควร รัฐบาลก็ต้องใช้วิธีอดทนอดกลั้นมาโดยตลอด ผมถูกตำหนิมากครับ ว่าอ่อนแอ ไม่บังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ในกลุ่มผู้คนซึ่งได้รับความเดือดร้อนหรือไม่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุม ก็ประสงค์ที่จะเห็นการชุมนุมยุติลง ผมเคยเตือนครับ ว่าความพยายามที่จะให้การชุมนุมยุติลงนั้น อาจจะประสบกับปัญหา เนื่องจากมีบุคคลบางกลุ่มนั้น พร้อมที่จะใช้ความรุนแรง ซึ่งการใช้ความรุนแรงนั้นก็ได้บ่งบอกว่าจะเกิดขึ้นจากการก่อเหตุวินาศกรรมหลายครั้งที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ทำให้รัฐบาลไม่มีทางเลือกครับ นอกจากการแสดงออกถึงความจำเป็นที่จะต้องบังคับใช้กฎหมาย เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้ หรือจากการแสดงออกของผู้ชุมนุมซึ่งมีลักษณะที่ผิดกฎหมายหลายครั้งนั้น กระทบกระเทือนอย่างยิ่งต่อความเชื่อมั่นของประชาชนทั่วไปว่ากฎหมายนั้นยังคงมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ไม่ได้กระทบกับปัญหาในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเท่านั้น แต่กระทบถึง สถาบัน ซึ่งมีความสำคัญในการที่จะปกป้องอธิปไตย และสถาบันหลักของชาติ ซึ่งถ้าหากว่า รัฐบาลไม่ดำเนินการอะไรเลย ต่อไปนั้น ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอ ไม่ใช่ของรัฐบาลครับ แต่ของรัฐ หรือของประเทศ ด้วยเหตุผลนี้ในวันนี้ รัฐบาลจึงได้ตัดสินใจว่าจะต้องแสดงออกถึงการบังคับใช้กฎหมาย โดยได้เลือกวิธีการที่จะขอพื้นที่บางส่วนคืนจากผู้ชุมนุมให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วไป การให้ทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปดำเนินการในเรื่องนี้ ก็ได้มีการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติชัดเจนครับ ว่าจะต้องคำนึง ถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีขั้นตอน มีกฎของการใช้กำลังต่างๆอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมขอยืนยันว่า มีการ กำหนดแนวทางว่าการที่จะใช้กระสุนจริงนั้น จะมีได้เพียงสองกรณีเท่านั้นก็คือ กรณีของการยิงขึ้นฟ้า และกรณีที่เจ้าหน้าที่นั้นจำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวเองจากอันตรายที่เกิดขึ้นอย่างจวนตัว ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ พี่น้องประชาชนที่เห็นข่าวสารก็จะเห็นครับว่าการชุมนุมนั้นและการพยายามที่จะ ขอคืนพื้นที่นั้นก็ประสบกับปัญหาอุปสรรคมากมาย และก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่า ในภาพที่เกิดขึ้นนั้น มีภาพของอาวุธในส่วนของผู้ชุมนุมด้วย แน่นอนครับ ต่างฝ่ายต่างก็จะอ้างถึงความจำเป็นถึงความชอบธรรม แต่ว่าเหตุการณ์ ที่นำมาสู่ความสูญเสียหลักนั้นต้องเรียนครับว่า เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้น จากการใช้อาวุธโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการ ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ซึ่งก็เป็นอาวุธที่ถูกนำมาใช้ในการก่อวินาศกรรมก่อนหน้านี้หลายครั้ง โดยการใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ดังกล่าว ก็ได้ทำให้ ทหารนั้นเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง ขณะเดียวกันก็มีผู้เสียชีวิตที่เป็นพลเรือนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งขณะนี้ก็จะต้องมีการพิสูจน์หรือชันสูตรต่อไปว่า เสียชีวิตที่ไหนเมื่อไหร่ด้วยสาเหตุอะไร พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ การสูญเสียที่เกิดขึ้นนี้ เมื่อเป็นที่ทราบ ในส่วนของรัฐบาล และแกนนำผู้ชุมนุม ก็ได้มีการประสานงานกันครับว่า จะต้องหยุดยั้งไม่ให้เกิดการสูญเสียมากกว่านี้ ในส่วนของรัฐบาลก็ได้ประกาศในการยุติการปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่ ในส่วนของผู้ชุมนุมก็บอกว่า ได้เรียกให้ทางผู้ชุมนุมนั้น ส่วนใหญ่สามารถกลับไปอยู่ที่เวทีได้ ซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนั้น ในส่วนของทหารก็ได้หยุดปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ก็ได้หยุดปฏิบัติการ ในส่วนของประชาชนก็ยังมีการชุมนุมอยู่แต่เป็นการชุมนุมที่เวทีจะไม่มีการมากดดันทางเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกัน ผมขอกราบเรียนครับว่า ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนั้น จะต้องมีการพิสูจน์ถึงข้อเท็จจริง เพื่อเป็นคำตอบสำหรับสังคม ว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร ผมจึงเรียกร้องครับว่า กรณีความสูญเสียที่เกิดขึ้นทุกกรณีครับ จะต้องไม่มีการ ไป ไม่ดำเนินการตามขั้นตอนที่ควรจะเป็น โดยปกติตามกฎหมาย และสมควรที่จะให้ผู้ที่มีหน้าที่ มีวิชาชีพโดยตรงได้ดำเนินการอย่างเป็นอิสระ เพื่อให้ความจริงนั้นปรากฏต่อสังคม และในขณะนี้ก็ไม่ควรมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด กล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่ง ว่าเป็นผู้ที่กระทำให้เกิดความสูญเสีย มิฉะนั้นแล้วเราก็จะไม่สามารถรักษา บรรยากาศ ที่ขณะนี้ได้เย็นลงหลังจากที่เกิดความสูญเสียขึ้นในช่วงค่ำ พี่น้องที่เคารพครับ ผมขอกราบเรียนว่า ผมและรัฐบาล ยังคงมีหน้าที่ในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ต่อไป และจะดำเนินการในทุกวิถีทาง ที่จะทำให้บ้านเมืองของเรานั้นสงบลงได้และสามารถรักษาความถูกต้องและหลักของบ้านเมืองเอาไว้ ผมขอให้คำมั่นครับ ว่าการดำเนินการของรัฐบาลนั้น จะตรงไปตรงมา โปร่งใส เป็นธรรม และคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ เป็นที่ตั้ง คิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนอย่างสูงสุด และโดยส่วนตัวของผมขอยืนยันครับว่าจะไม่พิจารณาผลประโยชน์ส่วนตัวของผมแม้แต่น้อยนิดครับ